สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาเชื่อมต่อตัว CHIGEE AIO-5 Lite เข้ากับมือถือของเรานะคะ ใครที่ติดตั้งไปแล้วยังใช้งานไม่ได้ยังเชื่อมต่อไม่เป็นก็ดูวิดีโอนี้ก่อนนะคะ คันนี้เป็น Rambetta X300 นะคะ เข้ามาติดตั้งที่ร้านก็เลยทำการบันทึกวิดีโอมาฝากพี่ๆเลยแล้วกันนะคะ อันดับแรกเราก็เปิดสวิตช์กุญแจขึ้นมานะคะ ตัวหน้าจอรองรับภาษาไทยนะคะ ก็กดเลือกภาษาไทยได้เลย โซนเวลานะคะ ให้เลือกเป็นบวก7นะคะ เวลาจะได้ตรงกับบ้านเราเนาะ แล้วก็ระหว่างนี้นะคะ พี่ๆก็ต้องมีแอปพลิเคชัน CHIGEE Go ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โหลดลงมือถือ เสร็จแล้วเนี่ยก็เข้าไปที่ช่องตั้งค่าที่มือถือนะคะ เปิด Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi เข้ากับตัวหน้าจอ ชื่อ Wi-Fi และรหัสผ่านจะขึ้นโชว์ที่หน้าจอนะคะ แต่ละเครื่องเนี่ยจะไม่ซ้ำกัน พี่ๆก็ดูที่หน้าจอของพี่ๆได้เลย เสร็จแล้วก็ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะมีข้อบ่งใช้ต่างๆนะคะ ขึ้นมาข้อควรระวังนะคะ แล้วก็อ่านให้เรียบร้อยนะคะ อ่านจบก็กดตกลงได้เลยค่ะ พอมาถึงหน้านี้ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าซอฟต์แวร์ยังไม่ได้ถูกอัปเดต เราก็ต้องเข้าไปอัปเดตตามคำบอกกล่าวของตัวหน้าจอก่อนนะคะ เวลาอัปเดตเนี่ยก็ทำตามขั้นตอนได้เลยนะคะ ตัวหน้าจอเขาก็จะค้นหา Wi-Fi ที่ใกล้ที่สุดนะคะ Wi-Fi เนี่ยสามารถใช้เป็น Wi-Fi บ้านก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็น Hotspot มือถือก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ใช้ได้ทั้ง2แบบเลย เลือกเอาว่าสะดวกแบบไหน ระหว่างนี้ก็ทำการเชื่อมต่อให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดอัปเดตได้เลยค่ะ เวลาที่อัปเดตนะคะ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาแบบนี้นะคะ จาก 0 ถึง 100 เนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ 1-2 นาทีขึ้นอยู่กับความเร็วของตัว Wi-Fi ของตัวอินเทอร์เน็ตนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยหน้าจอเขาจะดับลงไปแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวหน้าจอเขาจะติดขึ้นมาเองอีกครั้งหนึ่งในซอฟต์แวร์ปัจจุบันนั่นเอง ระหว่างที่เราอัปเดตซอฟต์แวร์พี่ๆอย่าปิดสวิตช์กุญแจนะคะ เพราะว่าต้องใช้ไฟเลี้ยงตัวหน้าจอตลอดเวลาค่ะ
คือข้อดีอันเนี้ยเวลา ขี่เที่ยวคนเดียวมันโอเค
ปลอดภัยเนาะดูดิ
แบบเวลาเราขี่อยู่ดีขี่เร็วอย่างเงี้ยอยู่รถเข้ามาข้างหลังข้างๆอย่างเงี้ยแบบบางกี้นะ
อ่า
รู้เลยว่าไม่มีรถมาข้างแล้วก็ชิดซ้ายไปเลย
เออ เนี่ย
คือข้อดีในการซ้อนเนี่ยคือเนี่ยแหละ
ระยะโคตรปลอดภัยเลย
นี่แหละค่ะที่ใครๆก็เลือกใช้หน้าจอจาก CHIGEE มีทั้งหน้าจอนะคะ แล้วก็ยังสามารถบันทึกวิดีโอได้อีก แล้วก็ที่สำคัญเชื่อมต่อได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS รองรับภาษาไทย กันน้ำ IP68 เลนส์กล้องกว้าง 150 องศา มีวัดโวลต์แบตเตอรี่มาให้ด้วย และที่สำคัญวัดได้ใกล้เคียงกับรถด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันค่ะว่าที่หน้าจอ CHIGEE ขึ้น 11.7 โวลต์ ที่หน้าจอของรถมอเตอร์ไซค์จะขึ้นที่เท่าไหร่ ที่หน้าจอมอเตอร์ไซค์จะขึ้นที่ 11.8 โวลต์นะคะ ก็ถือว่าใกล้เคียงมากๆเลย สำหรับรถใครที่ไม่มีวัดโวลต์แบตเตอรี่นะคะ ก็มาดูผ่านหน้าจอ CHIGEE ได้เลยค่ะ CHIGEE เรามีให้เลือกหลากหลายรุ่นนะคะ พี่ๆก็สามารถกดลิงก์มาโปรไฟล์นะคะ เข้ามาสอบถามได้เลย แต่ว่า Rambetta คันนี้จัดหนักจัดเต็มจริงๆ เลือกเป็นรุ่น AIO-5 Lite นะคะ เพราะว่าลูกค้าอยากได้ความสบายใจความปลอดภัยตลอดการเดินทางค่ะ